คนที่เกิดนะคะ ปีมะแมวันอังคารมองว่าการทำงานนะคะอาจจะมีปัญหาโดยเฉพาะในเรื่องของการร่วมหุ้นลงทุนเนี่ยนะคะอาจจะติดขัดนะผู้ใหญ่อาจจะไม่เห็นด้วยนะคะรวมถึงในเรื่องของโครงการหรือโครงงานบางอย่างเนี่ยนะคะอาจจะต้องกลับมาแก้ไขอะหรือถูกเลื่อนถูกชะลอหรือเกิดความล่าช้านะคะมันยังมีอุปสรรคเกิดขึ้นหรือมีคนไม่เห็นด้วยนั่นแหละนะทำให้เรื่องของการทำงานหรือการร่วมหุ้นลงทุนนะคะยังมีปัญหาเกิดขึ้นอยู่ฉะนั้นอย่าใจร้อนนะคะต้องใจเย็นๆใช้หลักประนีประนอมนะคะส่วนในเรื่องของการเงินนี้ก็เป็นเดือนที่ค่าใช้จ่ายจะเกิดขึ้นนะคะเพราะว่างานมันติดขัดแล้วล่ะมันก็ส่งผลในเรื่องของการเงินโดยเฉพาะในเรื่องของทิฐิหรือความดื้อรั้นเนี่ยจะทำให้สูญเสียโอกาสทั้งเรื่องงานและก็การเงินส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดนะคะมีความสัมพันธ์เกิดขึ้นแต่ความรักมันลดระดับลงในช่วงเดือนนี้รวมถึงนะคะบางคนมีปัญหาหรือมีอุปสรรคเกิดขึ้นด้วยผู้ใหญ่ไม่เห็นด้วยนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาก็มีปัญหาความไม่เข้าใจกันนะมีความคิดมีความขัดแย้งเกิดขึ้นซึ่งต้องรอบคอบนะคะ คนที่เกิดนะคะ ปีมะแมวันพุธเดือนนี้ก็ต้องระ